อืมอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า มัน
สวัสดีครับ
อ๋อ
พอพอดีผมไอเนี่ยครับคุณซีดาว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ผมหลงทางอะครับ
หลงทางเลยครับ
ไอถ้าถ้าถ้าเราจะไปไอโรงโรงพะโรงพยาบาล แอล เอส เนี่ยมันต้องไปทางไหนอะครับ
อ๋อทางหัวใจผมก็ได้ครับ
เราเราไปฉีกมุกผมซะแล้วอะ
หันมาเห็นกับตา
อ๋อคือคือเตรียมเพลงมาพร้อมด้วย ร้ายกาจว่ะ
ที่บ้านมีต้นไม้ไหม
ไม่มีครับไม่มีอ่ะไม่
ไม่มีเหรอ อย่าลืมไปปลูกนะ
ใบอ่ะ
เราจะได้ปลูกสายสัมผัสของเราด้วยกัน
เอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหหวานเจี๊ยบอะ
โอ้โห
สวัสดีครับหมอแบม
หมอแบมหมอแบม
สวัสดีค่ะ
ที่บ้านมีต้นไม้ไหมครับ
หมอแบม
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเราไปปลูกด้วยกันนะครับ เราจะได้เติบโตสาย
อุ๊ยต้องไปเริ่ม
เราจะได้
สัมผัสของเรา
ต้นใหม่
เติบโต
และกัน
เราและกัน
อุ๊ย
ได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใคร